สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผม วันนี้เราจะมาต่อขั้วไฟหน้าครับ คันนี้ก็เป็น yamaha Fino นะครับผม นี่นะครับคันนี้ครับ พอดีเราเปลี่ยนขั้วไฟหน้านะครับผม ครับ แล้วก็สีมันไม่ตรงกันนะครับผม ครับ มาดูวิธีการต่อนะครับผม ครับ สาย honda สายกาวจะเป็นสายสีเขียวนะครับผม สาย yamaha จะเป็นสายสีดำนะครับ นี่ สีเขียว ครับ ตัวนี้จะเป็น honda จะเป็นสายไฟต่ำสีขาวนะครับผม ส่วน yamaha ก็เป็นสีเขียวนะครับผม ส่วนไฟสูง เป็นสีเหลืองนะครับ เป็น yamaha นะครับ ส่วน honda จะเป็นสีฟ้านะครับ นี่นะครับ ต่อเข้าไปเรียบร้อย เดี๋ยวพันพลาสเต็ปเข้าไปแล้วก็ไปลองไปสตาร์ทดูนะครับ ถ้าเราต่อผิดมันก็จะสลับกันนะครับผม เป็นสูงเป็นต่ำ ต่ำเป็นสูงนะครับผม ส่วนมากเราจะไปซื้อขั้วไฟหน้านะครับผม มันจะเป็น honda มานะครับ บางครั้งก็แล้วแต่มันจะทำมานะครับ สายมันก็ผิดผิดเพี้ยนเพี้ยนนะครับผม เดี๋ยวเรามาต่อใส่กันนะครับ เสียบปลั๊กลองเครื่องครับผม ครับ เรามาเทสไฟหน้า ตัวนี้ไฟต่ำนะครับผม ครับ
พี่เป็นประมาณหลายปานใด
ครับ โอ้ ครับผม ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ